สวัสดีครับ ผมต๊ะธนวรรธน์นะครับ วันนี้ต๊ะก็มาย้อนวัยนะครับในเกม 90 นะครับ เครื่อง FR นะครับ ก็คือเกม นินจาแมวนะครับมากับนินจาแมวนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้มาย้อนวัยสำหรับคนที่อยาก อาจจะไม่มีช่องทางเล่นก็เลยมา ชมเล่นนะครับ ก็มาชมได้นะครับ ส่วนใครที่อยากได้ ROM หรืออีมูนะครับ แล้วแบบหาไม่ได้หรือว่าไม่รู้วิธีหาก็สามารถ inbox มาหาตาได้ว่าทำยังไงถึงจะได้เล่นนะครับ เอาเลยดีกว่าครับอย่าไปรอเสียเวลานะฮะ ชาร์จไป ไหนกดปุ่มไหนวะ อ๋อ select สิ ตัวถนัดตาก็พระเอกครับ ขออนุญาต เซตจอยแป๊บหนึ่งครับ ว่า โอ้ นี่มันกดไม่ค่อยติดว่ะ นะ ได้ อ๋อ โอเค ไป เยี่ยวเฮ้ย หาปุ่มตีก่อนนะ โอเค ได้ละ โย่ เอ้ยเดี๋ยวไปไหนหรอ เก็บทำให้ตายเลยดีกว่าเนาะเฮ้ย ขึ้นดีไหม เก็บนี่เลยนะขึ้นไปทางนู้นดีกว่าจำไม่ได้ว่าเราควรไปทางไหน เอ้ยอย่าสวยนั่นไง เย้ ดึงเตอดึงเตอดึงเตอดึง เป็นไงแค่ดนตรีก็ ชิลแล้วใช่ไหม จ้าพอแล้วเฮ้ยเดี๋ยว มีใครเล่นแบบชมนกชมไม้ไหม ผมเล่นแบบเอ้ย อะไร ไม่ได้ยากขนาดนั้นเนาะ ไปดีกว่า ปล่อยมันระเบิดกันเนาะ ไปเรา เก็บใหม่มาเนี่ยเต็มอยู่ละ มาเลยพี่อ้วน เอ้ยจ้านี่ ว้าย ชะ เอ้ยโอ้แล้วผมกระโดดทำไมเนี่ย ผ่านแล้วไป ไม้ตายก่อนเลยเดี๋ยวครับอย่าไปรอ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 ครับชนะเลยโอ้เป็นไงครับ เซียน <laughs> ไปลุย เราต้องเดินไหมเนี่ยหรือเราอยู่อย่างนี้แหละ ด่านสองไป ชอบเล่นพระเอกจริงก็ชอบล่มแหละแต่ว่า ล่มเล่นยากกว่า เฮ้ยชอบ ตึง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 ดึงดึงเฮ้ย เอา นี่เลย นี่ เก็บทำไม ไปละไม่ต้องเสียเวลาเนาะ ช่อ ช่อนี่เป็นไง อย่างเซียนอย่างเซียน นี่ไง ช่อช่อ นี่มาแล้ว ตึง เฮ้ยอย่างเซียน เป็นไงครับ นี่ไม่ได้เล่นเลยนะครับเนี่ยแบบเนี่ยเพิ่งเล่นเพิ่งเปิดเลยนะเดี๋ยวจะหาว่าแบบเฮ้ยแม่งซ้อมมานี่หว่าอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับ <laughs> คุยซะแล้วไป เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เกือบละเดี๋ยวนะ เอ้ยอ่ะ คือตอนแรกอะ เราไหนๆก็คุยแล้วก็ว่างคุยเรื่อง channel คือตอนแรกอะผมทำ channel เรื่องการเงินนะกะว่าแบบ พวกไลฟ์สไตล์อะแต่ว่า YouTube มันบอกว่าให้ผมเลือกทำทางเดียวอะ ผมก็แบบไอคลิปสั้นคนแม่งก็ชอบแนว 90 อะ ก็เลยต้องย้ายแนวไปเป็น 90 คือผมกะจะทำเรื่องการเงินคือผมเป็นตัวแทนขายประกันใช่ไหมล่ะ แล้วอยากจะทำแบบ คืออยากจะทำให้หลายๆแนว เราอยากแนะนำเรื่องการเงินเรื่องประกันชีวิตเรื่องเกม 90 ความเป็น 90 ศิลปิน คืออยากทำหลายอย่างเลยอะแม้กระทั่งเล่าเรื่องผียังอยากเล่าเลย แต่มันไม่ได้ YouTube มันบอกว่าไม่ใช่ นายต้องเลือกเอาอย่างเดียว ไม่งั้นระบบไม่ดัน ก็เลยต้องมาเนี่ยแหละครับ <laughs> ก็เลยต้องมาทางนี้ ทำไมต้องมาทางนี้เพราะว่าคลิปสั้นที่ผมทำเกี่ยวกับ 90 น่ะ คือแม่งคนดูเยอะ เรื่องของเรื่อง เลยต้องมาทางนี้เลย เรากะจะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการวางแผนการเงินซะหน่อย เลยต้องมาแนวเนี้ย แต่ถามว่า อย่าเพิ่งตกเลยโอ้โห แต่ถามว่าใครอยากซื้อประกันกับผมเนี่ยได้นะครับก็ยังขายอยู่เพียงแต่ว่าในช่องมันทำไม่ได้ไง ซึ่งแบบ คือแบบ ว่าไงดีอะ คืออยากขายแต่ว่า เราก็ทำ YouTube ไปด้วยไงมันคือความสุขของเราแล้วก็คนดูชอบไหนเราก็ทำงั้นอะ ประมาณนั้นแต่ก็ยังขายประกันอยู่ โอเค ยังขายประกันอยู่ครับ แล้วก็ไม่ซีเรียสครับใครซื้อไม่ซื้อแต่ว่า สำหรับคนที่แบบชอบสไตล์ตานะครับแล้วแบบว่าเอ้ยชอบไอ้นี่มันน่าจะดูแลได้ว่ะอะไรเงี้ยดูแลแบบเป็นตัวแทนของเราน่าให้มาเป็นตัวแทนของเราอะไรเงี้ย ก็ฝาก ไว้ด้วยนะครับตาก็จะไม่พูดเรื่องคือหมายถึงว่า ก็ในช่องคงจะไม่ได้พูดเรื่องประกันแต่ว่า ถามว่าพูดไหมก็พูดบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนแซมๆนะ แต่เราคงพูดเรื่องประกันเป็นหลักไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าใครสงสัยเรื่องประกันนี่ก็มาได้เลยเพราะว่าเราก็ยินดีอยู่แล้วแต่ว่าเพียงแต่ว่า ช่องเราจะทำเกี่ยวกับเรื่องของ 90 ไม่ใช่ซะส่วนใหญ่แต่ว่า 90 นำเลยเพราะว่าถูกบังคับมา เราก็ลืมไปว่าเรามีตัวบินเนาะถ้ามันจะตกเราก็ นั่นได้ แล้วเราไปสภาพนี้เราจะไหวไหมวะเนี่ย โอ้ยเนาะ เป็นไงเป็นไงเฮ้ย เฮ้ยเนาะ ตึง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 ไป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  นี่ไงอย่างที่ ไอ้จับไอ้จับนี่ เลือดแค่นี้ไหววะเนี่ย ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้เตรียมมาแต่บ้าน ด่านนี้เหมือนต้องใช้อ้วนไหมใช่นะผมว่า มันควรใช้อ้วนที่สุดใช่ไหมเนี่ย ตัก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  อุ้ย แย่แล้ว เดี๋ยวนะ เฮ้ยรอดไหม <laughs> ว้า ไปด่านสี่เรา ด่านสี่กันแล้วครับตังตังตังแทงตังตังแทงตังแทงแทง อย่าว่าผมปัญญาอ่อนนะ แต่เวลาเล่นเกมก็ต้องแบบ inner นิดนึงเนาะ หรือว่าใครไม่เคยเป็น เอฟ เอฟ อะไรเนี่ย ชอบนี่แอบลูกเล่นนะถ้ามันเห็นเนี่ยมันโอ้ไม่ได้ครับวุ่นวายมากในคลิปนี้คือจะวุ่นวายมาก รำคาญ ชอบ ไป เฮ้ยเกือบ นี่เป็นไงเป็นไงของแท้ ข้างล่างมันจะมีหัวใจนะผมจำไม่ผิดนี่ไง เดี๋ยวก่อน ใช้ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเป็นตัวดำน้ำก็ได้ไงมันไม่ได้ดำยากขนาดนั้น แย่ละผมว่ามันต้องเก็บป่ะ ถ้าไม่เก็บมันจะพอไหมวะ หมายถึงว่าถ้าไม่ตายที่3มันไม่ได้ใช้อ่ะเนี่ย แล้วก็ติดใช้เทอร์โบตัวนั้นนะผมเนี่ย สำหรับวันนี้ก็พอได้หอมปากหอมคอกันนะครับก็ยังไงก็ ฝากช่อง Thanawat Life เอาไว้ด้วยนะครับทุกอย่างจะเป็นแนว 90 หมดเลยนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ วันนี้ต้าก็ ขอลาไปก่อนนะครับกับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ